ความเข้มแข็งและศรัทธาเป็นสิ่งที่ต้องมีคู่กัน ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน
First blood.
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ
ล้างบางคนชั่ว
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
หลีกทางไปซะเอานี่ไปกิน
พุ่มไม้ด้วย
An enemy has been defeated.
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
Dragon and Slayer have appeared.
คำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
Dragon has been defeated.
นักรบทั้งหลายจงมุ่งสู่ชัยชนะพร้อมกับข้า
ศัตรูหายไปแล้ว
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง
An enemy has been defeated.
ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
You have been defeated.
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
An enemy has been defeated.
Slayer has been defeated.
เราจะแข็งแกร่งเมื่ออยู่ด้วยกัน
ศัตรูหายไปแล้ว
An enemy has been defeated.
สวย
ยา
ล้างบางคนชั่ว
เอานี่ไปกิน
An enemy has been defeated. Ultimate. An enemy has been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
You have defeated an enemy.
หลีกทางไปซะ
รับบทลงโทษของเจ้าซะ
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
Your team has destroyed a tower.
การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน
Onslaught. Double kill.
สุดยอด โจมตี
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง
Ultimate.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. Onslaught. Your team has destroyed a tower. Dominating.
HP เหลือน้อยแล้ว กลับมาสู้ก่อนในพุ่มไม้ก่อน
รากฐานของประเทศชาติ
Dragon has been defeated.
ทั้งหลาย จงมุ่งสู่ชัยชนะพร้อมกับข้า
Skill item cooldown อยู่
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
Legendary! Shut down! Enemy double kill! Double kill!
ดีมาก
ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
Enemy triple kill! You have defeated an enemy!
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
Slayer has been defeated.
นักรบทั้งหลาย จงมุ่งสู่ชัยชนะพร้อมกับข้า ยาเอานี่ไปกิน
Dragon and Slayer have evolved.
ความเข้มแข็งและศรัทธาเป็นสิ่งที่ต้องมีคู่กัน
โจมตีป้อมศัตรูเลย super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
An ally has been defeated. Shut down. Double kill. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
โจมตี Dark Slayer
ฮ่าฮ่าฮ่า
รับบทลงโทษของเจ้าซะ ถอย
เอานี่ไปกิน
Ultimate. Shut down. An enemy has been defeated. Double kill. Triple kill.
สุดยอด
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ถอย
Your team has destroyed a tower.
โจมตี Dark Slayer
แข็งแกร่งเมื่ออยู่ด้วย
รวมตัว
An enemy has been defeated.
ถอย
An enemy has been defeated.
ถอย
An ally has been defeated.
ถอย
An ally has been defeated.
skill item cooldown อยู่
การปกป้องผู้อ่อนแอ
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
Dark Slayer has been defeated.
นักรบทั้งหลาย จงมุ่งสู่ชัยชนะพร้อมกับข้า
รวมตัว
หลีกทางไปซะ ความเข้มแข็งและศรัทธา
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เป็นสิ่งที่ต้องมีคู่กัน ยาความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
ถอย ถอย ถอย
You have been defeated. An ally has been defeated.
ถอย
Enemy double kill.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เราจะแข็งแกร่งเมื่ออยู่ด้วยกัน
รวมตัว ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
An enemy has been defeated. Double kill. An ally has been defeated. Onslaught.
ยา เราต้องเผชิญ
รวมตัว
เพื่อปกป้องแสงสว่าง
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a tower.
กลาง
ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
Bloodbath. Double kill. Ultimate. You have been defeated. Victory!